ชีวิตคนเรามันแปลกดีนะ พวกคุณเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า คุณเคยสงสัยไหมว่าเพราะอะไรชีวิตคนเราเกิดมาถึงได้แตกต่างกัน บางคนเกิดมามีแต่ความสุขสบาย สมหวัง ร่ำรวย เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่บางคนเกิดมาก็สุดแสนจะยากจน ต้องอดบ้างอิ่มบ้าง เกิดมาพิการบ้าง บางก็มีชีวิตที่ล้มเหลวแตกต่างกันไป หรือว่านี่คือผลของกรรมที่เคยทำกันไว้ ส่วนตัวฉันเองน่ะเหรอ ก็พยายามหาคำตอบอยู่เหมือนกัน ว่าเพราะอะไรชีวิตของฉันต้องเจอแต่ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มิเคยสมหวังกับเขาสักที
เมื่อครั้งอดีตการ คู่รักคู่หนึ่งครองเรือนอย่างมีความสุขวันหนึ่ง มีหญิงสาวถูกส่งมาเป็นบ่าวรับใช้เพื่อเป็นการขัดดอกและนางได้เกิดหลงรักในตัวท้าวสุริยันจึงใช้อุบายให้ได้ท้าวสุริยันมาเป็นของตน
โอละนอ ดวงจันทรา งามเด่นฟ้า นภาแจ่มจันทร์ โอละนอ ใจฉัน เปรียบดังจันทร์ ในวันที่ฟ้ามน อกตรมจริงหนอ หนอ ตัวข้า ดังถูกสาปมาให้โศกากลัดน้องแนบชิดเคียงกายแต่ไม่ได้หมายใจปองโอ้น้ำตาน้อง รำร้องไร้ใครเลี้ยวแล อกตรมจริงนาโอ ชะตาฟ้า สั่งชาติก่อนคงเคยทำบาปกรรมถึงตามไม่ย้อนรักมากแค่ไหนก็ได้ แต่เพียงอาวรณ์ต้องจำจากจรสุดท้ายกอดหมอน ระทม อีกนานแค่ไหนอสงไขยเวลา เมื่อไรกันนะ จะเมตตา ตัวข้า รู้ซึ้งใจแล้วเจ็บปวดใน อุรา ข้าขอขมาโอจันทราเป็นพยานหากเคยผิดพลั้งเคยกระทำย่ำใคร โปรดจงเห็นใจให้ อภัยแก่ข้า ให้ข้า มีรักที่เคยร่วมชาติกันมา ที่ยังตามหาขอให้ได้ผ่านพบ เจอ
พิมพิลาเจ้าจะทำอะไร
รีบจัดการซะเถอะหมอ ก่อนที่เจ้าสุริยันจะกลับมา
สิบัต
พิมพิลา เจ้าจะทำอะไร ไป จันทรา เจ้าจะไม่มีวัน ได้สิ่งที่เจ้าต้องการ
ไม่มันต้องไม่ใช่แบบนี้
สุริยัน ตราบใด ที่ดวงจันทร์ ยังไม่สูญสิ้น ทุกคราที่เจ้ามองจันทรา นั่นคือข้า ที่จะคอยสาปแช่งเจ้า ทุกชาติ ทุกภพไป
มอม มอมมอมยามอม มอม มอม
ทุกครา ที่เจ้ามองจันทรา นั่นคือข้า ที่จะคอยสาปแช่งเจ้า ทุกชาติ ทุกภพไป
อีกนานแค่ไหนอสงไขยเวลา เมื่อไรกันนะ จะเมตตา ตัวข้า รู้ซึ้งใจแล้วเจ็บปวดใน อุรา ข้าขอขมาโอจันทราเป็นพยานหากเคยผิดพลั้งเคยกระทำย่ำใคร โปรดจงเห็นใจให้อภัยแก่ข้า ให้ข้ามีรักที่เคยร่วมชาติกันมาที่ยังตามหาขอให้ได้ผ่านพบ เจอ และวันนี้ฉันก็ได้รู้คำตอบที่ค้นหามานานว่าเพราะอะไร ฉันเองก็แค่หวังขอให้ดวงจันทร์ที่ส่องแสงอยู่บนเบื้องหน้าฉันนี้ได้เป็นพยานว่าวันนี้ฉันได้รับรู้และได้สำนึกผิดแล้ว